เอาเห็นหน้าปะ
เห็นหน้าเอาไป
เห็นแล้ว
กราบสวัสดีพี่น้องที่รักทุกๆท่านครับผมครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ วันนี้พาทีมงานมาปลูกอ้อยคั้นน้ำสุพรรณบุรี 50 ครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับ ที่มาติดตามสัญญาไก่ย่างนะครับ อ้อยคั้นน้ำพันธุ์นักสู้ครับ นี่คืออ้อยที่ผมเพาะไว้นะครับ สุพรรณบุรี 50 นะครับ เพาะด้วยทรายนะครับ <coughs> อันนี้คือเพาะด้วยทรายนะครับ ยังไม่ใส่ปุ๋ย 2 4 6ปลูกมาเลย 4 ท่อน นี่คือเตรียมดินไว้แล้วนะครับ <coughs> ผมไม่ฉีกหลักทฤษฎีนะฮะ ผมไม่เกี่ยงว่าต้องปลูกตามตะวันหรือขวางตะวันนะครับ เพราะหลุมอ้อยของผมที่เตรียมไว้เนี่ย กว้างคูณยาว1.70 เมตรคูณ1.70 เมตรนะครับ จากต้นละวันเนี่ย 1 2 3 4 5 6ใส่มาเลย <coughs> 3ข้อตา เกิด2ข้อตา ข้อตาหนึ่งบอดครับ ผมไม่ใช้คำพูดว่าฉีกทุกกฎฉีกทุกกฎนะฮะ ก็คือปลูกตามตะวันหรือขวางตะวันไม่เกี่ยวครับ เพราะว่าอ้อยผมแต่ละหลุมห่างกัน1.70 เมตรคูณ1.70 เมตรครับ หากโฟกัสมาหากดูรากเขากำลังสวยครับ ออกหากินได้แล้วครับแต่ก็พยายามไม่ให้รากเขาเสียหายนะครับ ผมสัญญาไก่ย่างเขาสวนกวางเพชรบูรณ์ครับผมครับ <coughs> อ้อยคั้นน้ำพันธุ์นักสู้ วันนี้คือวันที่ 6 นะครับขอกราบขอบพระคุณพี่น้องนะครับ ที่มาติดตามกันนะครับ แล้วก็ช่วยติดตามกันต่อไปนะครับ ดูกันต่อไปนะครับ ว่าผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงนะครับ ผมนี่โคตรมั่นใจเลยครับว่าอ้อยผมสวยครับ กดดินลงพอ แน่นพอดีพอดีนะครับ ปลูกไปด้วย ปลูกเสร็จแล้วก็จะรดน้ำให้ชุ่มนะครับ แล้ว ถ้าปลูกเสร็จแล้วเนี่ยก็จะทำระบบน้ำนะครับ โปรดติดตามกันต่อไปครับผมครับ ปลูกแล้ว ก็นำฟางหรือว่าหญ้าแห้ง ฟางนี่แหละครับอยู่ทุ่งนา มาปิด มาคลุมไว้นะครับมาคลุม เพื่อที่จะช่วยเก็บความชุ่มชื้นของดินนะครับ นี่ก็ พันธุ์อ้อยที่เตรียมไว้นะครับ เสียไว้เพราะกลางหลุมก็ได้ เสียไว้ ซื่อๆนี่ละเสียไว้เพราะให้หูจักว่า นี่คือกออ้อย <coughs> นะฮะ อันนี้สุพรรณบุรี50ที่ผมเพาะไว้นะครับนี่ พันธุ์อ้อยพวกนี้ซื้อมาจาก ไร่อ้อยนำโชคชัยภูมินะครับเนี่ยพวกนี้ แล้วที่ปลูกอยู่สวนหลังบ้านก็ สุพรรณบุรี50ทั้งหมดครับ สิงคโปร์น้ำผึ้งผมยังไม่เอามา สิงคโปร์น้ำผึ้งนี่ ที่สั่งซื้อจากพอเปที่101นะฮะ ก็ได้อีกหลายหลุมอยู่นะครับ สวยงามครับผมครับ ผมออกมาแล้วผมก็แต่งใบเขานิดหน่อยนะครับต้นเล็กๆผมก็ไม่ตัดใบนะครับถ้าต้นใหญ่นี่ผมก็ตัดใบเขาออกสักหน่อยนะครับเพราะว่า ใบเขา กำลังสิโป่งดิ ปล่อยเขา ผมก็ตัดใบออกครึ่งนึงนะฮะเพื่อที่จะ ไม่ให้เขาคลายนะไม่ให้เขาคายน้ำเยอะนะครับ สี่ท่อน2 4 6 8 8อันนี้หยาตัวนี้สารบุตร8สี่ท่อนก็8ข้อตา4ต้น8ต้น ไหนเขาแตกเป็นกอโลด ให้อยากได้กอละ20 ลำหมดนะ แน่นอนเขาก็จังเบิ่งเอาตัวตามความเหมาะสม เอาปัจจุบันก่อนอนาคตค่อยว่ากัน นะครับ กราบขอบพระคุณพี่น้องที่รักทุกๆท่านนะครับที่ติดตามสัญญาไก่ย่างนะครับ ทีมงานผมก็นู่น นั่ง หยอกก้อนดินอยู่นะครับ
ตัดต่อข้าวอยู่พุ่น
แล้วก็นู่นครับตัดหญ้า คือไม่ไถ แต่พรวนนะครับ เดี๋ยวเขาก็สวยงาม นะครับ พอปลูกเสร็จแล้วก็ <coughs> เอาฟางนะฮะมาคลุมนะฮะคลุมไว้นี่คือต้นที่ผมตัดใบแต่งใบออกนะครับ ปลูกเสร็จก็เอาฟางมาคลุมเราก็จะรดน้ำนะครับ พี่เล่กำลังเล็งหาตาอ้อยอยู่นะครับ3ท่อนพันนะครับ9ข้อตานะครับ เอาทางนี้เห็นบ่ทางนี้บ่มีตาเลย ซีไปเลย ไอ้ที่ผมเคยปลูกมาเนี่ยพวกนี้เปอร์เซ็นต์ที่ติดอะน้อยฮะแต่ก็ติดนะฮะ ส่วนปลาย จะมีเปอร์เซ็นต์ที่ ติดอะที่เกิดเป็นต้นอะสูงมากนะครับ อันนี้สราวุธหานชัยฮะกำลังบรรจงฮะ เอาเฟียงนะครับ กลบ โคนนะครับกลบ หลุมอ้อยนะครับเพื่อป้องกัน เพื่อเก็บความชุ่มชื้นของดินนะครับ ปลูกเลยปลูกเลยเดี๋ยวเขาซักมาเอง
นี่นะ
ไหน
มีแค่นี้นี่นะ
ไหนดู อันนี้ส่วนปลายโอ้แม่ มันมีแบบฝ่อแบบนี้ด้วยนะครับฟึบฟึบฟึบแต่ก็ติด <laughs> หนึ่งท่อนอย่างสวยงาม คือบ่ใส่กลางโลดสลาวุธ
วัวมันเทฟุตติ้งฟุตลุมก็เลย เอาสักแป้นมิลลินเลย
บ่อยากให้มันทีกันหลายเดี๋ยวเขาสิแตกกอมันสิแง่กันครับ สูดมา เดี๋ยว เขาคิดเอาเองว่าต้นใหญ่ให้มันอยู่กับต้นใหญ่ต้นน้อยไปแกม เดี๋ยวเขาก็แตกกอออกมานี่บ่ให้มันทีกันครับ ถ้าเขาโตขึ้นมานะครับ ก็ใส่ปุ๋ย ผมจะใส่ตอนที่เขาอายุเดือนหนึ่งนะฮะ แล้ว ผมก็จะฉีดฮอร์โมน ฉีดทางใบอ่ะ คือป้องกันแมลง แล้วก็เป็นอาหารเสริมให้กับ ใบอ้อยนะครับ เพื่อที่เขาจะได้ ทำหน้าที่ของเขาให้สมบูรณ์นะครับ โปรดติดตามกันไปนะครับเนาะกราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับที่มาติดตามกันนะครับ ผมสัญญาไก่ย่าง เขาสวนกวางทีมงานไก่ย่างพันธุ์นักสู้กราบขอบพระคุณพี่น้องหลายๆครับ ฝากกด Subscribe กดติดตามกันเนาะครับเนาะ ติดตามกันไปเรื่อยๆครับผม พื้นที่แปลงนี้1 ปี ผมตั้งเป้าไว้100,000แต่ผม รู้ว่าได้มากกว่า พี่เล่ขอรีโพหน่อย ขอบคุณครับ